ค่ะพี่น้องผู้ใดบ่ท่านเข่ากลุ่มนะคะ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะคะ คอมเมนต์ที่บ่ติงคิงน้ำมูค่ะพี่น้องแล้วก็จิมีภาษาอังกฤษและหลายตัวนี่ค่ะ
ค่ะ
บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าราคาบัตรพี่น้องแน่นอนค่ะ
แม่นค่ะ
เฮ็ดให้มันมีหูรัดกันสองข้างแล้วเอาเห็ดกระด้างมาข้างใส่เป็นหู สร้างตามาให้ดูผ้าให้เห็นหุงคิวกะเฮ็ดให้กงขนปงออกมาให้มีแขนมีขาผ้าให้เฮายางองค์ประกอบต่างๆครบสามสิบสองหัวกะมีกะหมองหนังหุ่มกะโหลกผู้ลังคนหัวโอกหัวลานหัวใจผู้ลังคนพ่อไข่หัวดำงามยิง
แล่นแต่
แล่นแต่ แล่นแต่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 
โอ้การออกเสียงเป็นเอกลักษณ์
หยุดก่อน
หยุดเฮ็ดหยังกำลังฟังดีๆแหม
ล่ำต่อ
คนคนละคณะนี่ล่ะ
ล่ำต่อ
อ่ะต่อเมีย
มีครบเหมิดทุกสิ่งเอิกกะให้มีนม
เออ
เฮ็ดหน้าทางดังคมข้อกลมสมส่วนปากมีให้เบามวนชนทรงผ้าจ้า
ล่ำพี่น้องกำลังฟัง
ให้ได้เจรจาเอิ้นว่าคำเบาเงือดอีดีเงือดในเจ้าหา
เงือดอันไหนพี่เอ็น
อันเงือดเทศแอวมาไว้แต่ให้เด้าเอิ้นหัวเนาเป็นโม่มแล้วเจ้าหู้กลมๆผัดเอิ้นว่าหู้ด่า
เฮ้ย
ว้ายบ่ละนักกระเดียมปากจะคู่ด่าคู่หีผัดเอิ้นว่าสตีนางสนีเพศแม่
แล่นแต่ แล่นแต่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 แล่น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 
เดี๋ยว ล่ำมวนล่ำดีปะนี่เป็นยังขึ้นได้ยุบวงสดิ
โอ้
จะจะไปถามหัวหน้าวง
ฮะ
จะถามลูกน้องนี่ไปยังเพิ่นขึ้นเลยแพ้มึงอยู่วงนั่ง
เอาอีฮามึงรับงานเบิดขึ้นสี่พันมึงเคยเห็นอยู่บ่
โอซีพันนี่เล่าผู้เดียว
เบิดคณะเลย
กูถือเป็นการเปิดป้าย
โอ้
เอาขึ้นขึ้นเพราะลงทุนไปสี่พันสอง
เปิดป้ายคือเปิดสามเทียผุนเนาะ
สะพอพิสมัยตายแล้วเนาะ
อันเปิดตัวพระเอกก็แม่นเจ้าของ
เออ
เปิดตัวตลกก็แม่นเจ้าของเปิดตัวนางเอกก็ยังเป็นเจ้าของพิธีกรก็เจ้าของอีก
แล้วบ่อยากจ้างหลาย
มีสองคนกับเม
แม่นปะ ครับผมอันนี้ถือว่าเคยเบิ่งแต่แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยผมเนาะ
โอ้
ปาดตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยมา
จะเท่าปนันตีใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาคืออัดตั้งแต่ใดนี่เอ็น
สมัยเสียงอีสานอันเอาเอารถเฮ็ดเวทีไหมไม่ไม่ไหม
เอารถเทสเวทีถือว่าโบราณเหรอแม่นบ่นี่
กับ
สิบกว่าปีแล้วเนี่ยล่ะ
เมียนครับสมัยวิซีดีไหม
โอ้เพิ่นตั้งวงปีแรก
ภาษาวิดีโอ
อืมบอดนกเรียนวงปีแรก
กูเห็นอ่าน
บ่เมียนตอนผมเฮ็ดปีแรกเจ้าออกจากวงการไปรอดิเดิน
ตอนเพิ่นเฮ็ดว่องนะพุ่นเจ้าไปเจ้าไปอยู่ฮ่องกงพุ่นไหม
เจ้าเป็นเจ้าเป็นตลกจนเจ้าจนดังจนเศร้าดังจน
จักจัก อยากกินยา
หยอกไอายแล้วจะ
อยากกินยา
เบิ้งคู่มือแหม่ เบิ้งไม่ใช่เอ็นสีมากไหล
โอ้
อีหลีเราเราไปพ่อตัวจริงอยู่หนาฮันระเบียบเพราะว่า
บอกผู้ใดนี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไปไม่ใช่เอ็นสีมาผมก็เลี้ยวหาเขาพูดอะไรเหรอฮะ
บอกบอกผู้ใดนี่ บอกผู้ใด
ก็บอกทุกคนน่ะล่ะ
บอกทุกคนว่ามักไม่ใช่เอ็น
จะโอเคป่ะนี่
โอเคบอก
เคกะเค
โอ้ย
โอ้ย
บอก
เอาบัดนี้ฟังเพลงพอๆจากสองสามผลงานเพลงตั้งแต่เขากุ้มปิดกันแล้วกันมวนกันต่อกับน้องยุกิเพ็ญผกาครับ
สาวน้ำพองบ่ไห่ค่ะ
พิเศษผู้บ่าวทั้งบ้านก็แล้วกันเนอะ
แฟนของฉันแล้วเป็นคนกูแก้วหน้ามันแขกตาก็พองยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยเจ็ดสิบสี่พอดี หุ่นบางร่างเพียวอลองช่องใส่เส้นทองสิบบาทพอดีดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบแปดพอดีอายุพอประมาณ
เอาโพด
วันแรกไปเจอกันที่บ้านเข้ามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา ต่อจากนั้นเขามาคว้าเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอสิมาขอตั้งไอเถื่อความเร็วจอสิมาขอตั้งไอเถื่อสุมพ่อแม่พวงเสือก็วางเนื้อเสื้อใจ จนว่าใดเขามาเที่ยวงานใหม่ความบางตัวบางใจปล่อยเขาล้วนลืมเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำถูกเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้ผ่านไกล จนว่าใดเวลาล่วงตีสามจนถึงยามสิเมื่อนอนก็มาจอนมาเอิญนั่งตบยุกรุ่งเช้าจนตีห้า ข้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรงหรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลับกับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยลุยแหลกตามเขาไปหากที่ไหนก็ไม่มีแต่วีแววจนลงห้องสาวน้ำพองคนซาจนลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลคาหน้าของข้าผู้บ่าวรวยไผสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานหลวงนั่นเลยไป อายเทคุมสุมกันมาโฮมาน้ำแฟนผู้โกเขาโซทิมซับแมวเห็นห่วงแล้วน้ำพองอยู่ทางใดเอามนทิศงานใหม่ กล้อมใจ หนอเมื่อบาน